สวัสดีครับ ก็เป็น ep สองนะครับของวิชาภาษาอังกฤษป .สอง นะครับ ที่ได้สอนน้องแอลไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ก็คือให้น้องแอลทำแบบฝึกหัดนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ ตอนเย็นแอลก็มาทำต่อนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาเฉลยให้ฟังนะครับ อ่ามาดูกันเลยครับ อ่าข้อเก้าข้อสิบก็คือ ต่อจากครั้งที่แล้วนะ There is a car รถหนึ่งคันก็เป็น a นะครับ โอเค ถูกต้อง There is a boy โอเค เด็กหนึ่งคน เด็กผู้ชายหนึ่งคน ถูกต้องนะครับ There is นี่แปลว่ามีนะครับ โอเค ต่อไป exercise seven นะครับ จงเติมจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะให้เป็น a นะครับ ส่วนถ้ามีมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็คือใส่เลขจำนวนลงไปนะครับ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวอย่างคือนี่ครับปากกาหนึ่งแท่งก็คือ there is a pen there are two pens นะครับอ่าแก้วหนึ่งใบ there is one glass นะครับ แต่ถ้าตามตัวอย่างเขาให้ใช้ a นะ ให้ใช้ a แต่ใส่ one นี่ก็ก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด ไม่ผิด แต่ถ้ายึดถือตามตัวอย่างแล้วก็ต้องใส่เป็น a นะ a glass หรือ one glass เนี่ยนะครับ มีแก้วมาให้สี่ใบนะครับ There are four glasses นะครับ ก็คือใส่ตัวเลขสี่ลงไปนะ อันนี้คือเด็กๆท่องหนึ่งถึงสิบได้นะ เป็นภาษาอังกฤษก็คือจะตอบได้นะครับ There is one bag. There are three bags. There is one orange. There are six apples. ต่อไปนะครับ There is one watch. There is one box. There are six boxes. There is one frog. There are twelve frogs. There is one flower. There are ten flowers. There is one chick. นลูกไก่เรียกว่า chick นะครับ chick. There are five chicks นะครับ Exercise H วงกลมล้อมรอบ A หรือ B ให้ถูกต้องนะ มีรูปมาให้นะครับ ตัวอย่างมีรูปมาให้ แล้วก็ให้เราวงกลมนะครับ ว่าอันไหนถูกไหนผิดนะ ให้วงกลมข้อที่ถูกต้องนะครับ นี่คือหนังสือสองเล่มนะคำตอบคือ B คือ two books นะครับผมอ่ามาดูตัวอย่างอ่ามาดูของจริงเลยน้องแอลก็ทำไปแล้ว อันนี้คือตรวจไปด้วยแล้วก็ให้ผู้ชมชมไปด้วยเลยนะครับ มะม่วงสี่ผลนะ four mangoes เติม s อืมอันนี้ไม่ชัวร์ ดูตัวอย่างสิตัวอย่างนี่ อืมข้อนี้ดูตัวอย่างแล้วเนี่ย ดูตัวอย่างแล้วไม่มีบอกไว้นะครับแต่ว่าตามความรู้ที่ผมมีเนี่ย นะครับ คำว่าแมงคือจะหาตัวอย่างในเล่มเพื่อยืนยันให้เห็นชัดๆไปเลยจริงๆแล้วผมผมรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะเปิดให้ดูตัวอย่างชัดๆแต่ว่ามันไม่มีบอกในเล่มนี้งั้นผมก็จะบอกเลยแล้วกันคือถ้าผู้ชมไม่ไม่มั่นใจนะครับก็ไปหาหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแต่ที่ผมพูดเนี่ยถูกต้องแน่นอนนะครับคือว่าคำที่ลงท้ายด้วยตัว O นะครับแล้วหน้า O เป็นพยัญชนะนะครับก็ให้เติม es ลงไปนะครับเช่น hero นะครับ hero เนี่ย h e r o เนี่ย หน้า O เนี่ยเป็นตัว R คือเป็นพยัญชนะนะไม่ใช่สระเราก็เติม es ลงไปเป็น heroes h e r o e s นะครับ hero ลงไปหรือว่าเป็นคำพวก potato เงี้ย potato แปลว่ามันนะไม่ใช่ชื่อวงล็อกพี่ปั๊บนะฮะ potato คือมันฝรั่งนะครับ P O T A T O ก็หน้า O เป็น T ก็เติม es ลงไปเป็น potatoes นะครับ ส่วนมันจะมีเนี่ยสิ่งที่ต้องจำเลยนะจำเลยนะมันจะมีคำนามบางคำนะครับที่มันลงท้ายตัว O เนี่ย สามารถเติม s หรือ es ก็ได้นะครับซึ่ง mango เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะ เนี่ย มันจะมี mango แล้วก็เช่น buffalo แล้วจะมีคำอื่นอีกมากมายครับเราไปหาดูนะ คำ mango เนี่ย เติม s หรือ es ก็ได้ไม่ผิดนะครับ สองคำนี้เนี่ย A กับ B เนี่ยตอบข้อไหนก็ได้นะครับไม่ผิดไม่ผิด นะครับ mango แล้วก็ buffalo นะครับจริงๆแล้วอ่ะ หน้า O อ่ะของ mango เป็นตัว G ใช่ไหมครับเป็นพยัญชนะ ต้องเติม es ลงไปเลยนะครับ นะครับเติม s มันผิดนะถ้าเป็นคำอื่นมันผิด หรือว่า buffalo เนี่ยหน้า O เป็น L เนี่ยเป็นพยัญชนะ ตามกฎแล้วต้องลง es นะครับเติม s ไม่ได้แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่มีข้อยกเว้นเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งต้องอาศัยความจำนะความจำเป็นหลักเลย ยิ่งจำเยอะยิ่งดีนะคือจำหลักเกณฑ์เอาไว้แล้วได้นะแล้วก็ต้องจำข้อยิบย่อยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ คือคำว่าแมงย้ำอีกทีหนึ่ง mango มะม่วงเนี่ย เติม s หรือ es ก็ได้ไม่ผิดนะครับโอเคต่อไป spoon ตัว p เนี่ยตามหลังตัว s เนี่ยเราจะออกเสียงเป็นตัว ปอปานะครับปอปา spoon speak speech speed เนี่ย อุ้ยมีเด็กมากวนนะอ้ามออกมาข้างนอกเลยลูกเดี๋ยวไฟดูดตรงนี้เข้าเข้าไม่ได้เด็กมากวนเด็กมากวน เด็กอ้ำอ้ำกำลังเรียน เอ บี ซี อยู่นะครับตอนนี้โอเคอ้ำตั้งใจเรียนนะลูกนะพ่อตรวจการบ้านพี่แอร์ก่อนนะครับ
F G
อ่ะอ้ำ
I J K L L O P Q R S T U W X Y and Z. Now I know my A B C. How are you to know me?
<laughs> อ้ำก็จะขึ้นอนุบาลหนึ่งนะตอนนี้ ไปเรียนไม่ได้นะครับเพราะว่าติดโควิดเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาเลยก็เลยต้องให้เรียนอยู่ที่บ้านนะครับมาต่อไปเลยครับ ในรูปมีเด็กห้าคนนะเด็กผู้ชายห้าคนก็คือเป็น five boys โอเค five boys นี่ five boys วันนี้ผิดนะ อืม two
นี่เป็นอาค่ะ
baby อ่า
นี่เป็นอา นี่
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพ่อสอนแป๊บนึงนะ คือสังเกตดูสองข้อนี้นะตามกฎแล้วเนี่ยถ้าเจอ y นะครับ เป็นพหูพจน์เนี่ยต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะแบบไม่ถูกแต่ข้อเนี่ยคือ y เนี่ยเป็นตัวสะกดของ boy คือมันไม่มันเป็นพยางค์เดียวอะ ถ้าเป็นพยางค์เดียวเนี่ยเราจะยกเว้นนะ ก็คือเติม s ไปได้เลย b o y boy แต่คำนี้มีสองพยางค์คือ baby ใช่ไหม babies baby ฉะนั้นสองพยางค์ baby นะครับตัวตัว y เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น i ก่อนแล้วเติม es นะ นะครับข้อนี้นะครับ baby สองพยางค์ เติม es เออ เปลี่ยน y เป็น i เติม es ถูกข้อนี้ boy พยางค์เดียวไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i เติม s ไปได้เลยนะอ้ามออกมาอ้ามออกมาไฟดูดอ้ามมาออกไฟดูดไฟดูด ต่อไป จานแปดใบเป็น h dishes นะครับลงท้ายด้วย s กับ h เติม es ลงไปนะครับเป็น dishes นะครับ อ่ามีมดอยู่สี่ตัว นะครับ ant n มดก็คือเติม s เลย ants นะครับอันนี้ผิดนะ anti นี่ผิดนะฮะ anti นี่นึกถึงขนมหรือเปล่า anti ants ไม่ใช่เนาะ โอเค วิทยุสองเครื่อง radio อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นอีกแล้วนะอ่า ก็คือ ที่บอกไปนะว่า เออไม่ใช่ข้อยกเว้นมันเป็นข้อที่ควรจำใช่ ถ้าหน้า O เป็นพยัญชนะนะครับให้เติม es นะแต่ว่าหน้า O เนี่ยเป็น I เป็นสระก็คือให้เติม s ลงไปไม่งงนะไม่งง ไม่เหมือนพวกคำว่า potato นะ potato เนี่ยหน้า O เป็น T เป็นพยัญชนะก็คือเติม es นะ แต่นี้หน้า O เป็น I เติม s นะ โอเค น้องๆต้องมันต้องจำเยอะนะเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้จำเยอะมากเลย เด็กป .สอง เนี่ยจะจำไหวไหมนะเรื่องนี้รายละเอียดมันเยอะนะครับ แต่ทำข้อสอบให้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ถือว่ายากนะ คือน้องต้องจำแบบเป๊ะๆเลยจำแม่นมากนะ โอเคใกล้จะหมดแล้วครับ มาเฉลยอีก อ่าต่อไปคำว่ามีแมลงวันสามตัวนะ อ่า เป็น three fly fly คือแมลงวันนะ F L Y fly แมลงวัน ถ้าเติม อ่า อันนี้ก็เป็นต้องต้องจำอีกแล้ว บางคนบอกว่า อ้าว มีพยางค์เดียวทำไม ต้องเปลี่ยน y เป็น i ด้วย อ่า อันนี้นี้ อันนี้ต้องจำ ถ้าถ้าเขา fly เนี่ย fly คือถ้าเป็นกริยาแปลว่าบินนะ แต่ถ้าเป็นคำนามเนี่ยคือแมลงวัน F L Y เป็น y เป็น i เติม I E S นะ three fly นะครับ โอเค ต่อไป apple นะครับ apple ก็คือพหูพจน์ก็คือเติม s ไปนะ เป็น apples นะครับ โอเค สิบเอ็ด fish fish เนี่ยก็คือต้องจำเลยนะ fish เนี่ยก็คือเป็นคำนามที่ไม่ว่าจะเป็นรูปเอกพจน์หรือพหูพจน์ ไม่ต้องเติม s เลยนะครับ เป็นคำที่ยกเว้นเอาไว้เฉพาะ sheep sheep ก็เหมือนกัน fish fish sheep deer นะครับ D W E R deer กวางเนี่ยสามคำเนี่ยแล้วก็คำอื่นอีกนะ แต่ว่าในหนังสือที่เขาสอนไว้สามคำนี้ คือไม่ต้องเติม s เลยไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ต้องจำนะครับ โอ้โหเนี่ยแค่สิบสองข้อเนี่ยน้องๆต้องจำเยอะมากเลยนะ ต้องจำเยอะมาก สู้ๆนะครับ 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 ต้องจำต้องจำใครบอกว่าการเรียนเนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจอย่างเดียว ความจำก็สำคัญนะ เพราะถ้าเราจำได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถพลิกแพลงกระบวนท่ากลยุทธ์ของเราให้ไปยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยก็คือพื้นฐานไม่แน่น เราจะออกอาวุธ เราจะไปสู้กับคนอื่นเขาก็จะลำบากนะครับ พื้นฐานไม่แน่นเนี่ยทำอะไรก็จะลำบากนะจำไว้พื้นฐานสำคัญมาก ต่อไปเอกสารที่เก้านะครับ เอกสารนายนะครับ จงตอบคำถามต่อไปนี้โดยดูรูปภาพประกอบ มีภาพมาให้มีคำถามแล้วก็ให้ตอบนะ โอเค ตัวอย่างเขาก็ให้มีรูปหมามาสองตัวนะเขาก็ถามว่า how many dogs are there มีหมากี่ตัวเนี้ยเขาก็เติม s มาให้แล้ว เพราะอาจจะเห็นว่ามันมากกว่าหนึ่งนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ there are นี่คือแปลว่ามีนะ there is there are แปลว่ามี มี two dogs สุนัขสองตัว โอเค ตอบไปเลย ขึ้นต้นด้วยว่าเขาว่า there are there is ตลอดนะ ถ้า there are ก็พหูพจน์ there is เอกพจน์นะครับ นี่ how many flowers are there There are three flowers. โอเค How many candles are there? There are two candles. โอเค อ่ะ มีม้าลายมาให้สองตัวนะ How many zebras are there? There are two zebras. อันนี้น้องแอลก็ต้องไปปรับปรุงในเรื่องของการเขียนการเว้นวรรคนะ คือพ่อเอสอนบ่อยมากเลยย้ำบ่อยว่าเวลาเขียนแต่ละคำเนี่ยให้เขียนแล้วก็ให้เว้นนะครับ เพื่อที่จะเห็นความชัดเจนของแต่ละคำนี่น้องแอลเนี่ยเขียนพืชมาเลยนะ How many rulers are there? อะไรคะ
ธนา
อ๋อโฆษณา โฆษณา อ๋ออ้าวบอกโฆษณาให้ปิดให้หน่อยนะ เดี๋ยวพ่อปิดโฆษณาให้ก่อนนะปิดปิดยังไงนะ เมาส์หาเมาส์ไม่เจอ อืม อ่ะ ดูต่อเลยโห เด็กๆนะ How many watches are there? There are two watches. โอเค สองเรือนนะ นาฬิกาสองเรือน นี่โอ้ให้ส้มมาเลยเท่าไหร่แปดผล How many oranges are there? อุ้ยมีมือใครโผล่มาแบบโอ้น้องอ้ำนี่เองอ้ำมาตั้งใจเรียนสิลูก There are eight orange. โอเค ปลาสี่ตัวนะครับ How many fish are there? There are four fish. Four fish. โอเคสี่ตัว ปลาสี่ตัว How many sheep are there? There are two sheep นะครับ Fish sheep นะครับ ต้องจำไม่ต้องเติม s นะ ถ้าเป็นพหูพจน์นะ โอเค ต่อมา How many bicycles are there? There are three bicycles. โอเค How many marble marble นี่คือ เนี่ยมันลูกโป่งแต่ไม่ใช่ มันคือลูกแก้วนะ ลูกแก้ว หรือว่าหินอ่อนนั่นเอง ก็คือจริงๆแล้วมันแปลว่าหินอ่อน แต่ว่าในนี้ที่นี้คือแปลว่าลูกแก้วนะ There are ten marbles. โอเค มีลูกแก้วสิบลูกนะ โอเคสำหรับเรื่องจำนวนนะครับ numbers ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็เป็นการเฉลยนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ เรื่อง number ที่ได้ทำมาทั้งหมดนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเรียนกันเรื่องของอะไรให้เตรียมตัวก่อนเลย เรื่องของ my school bag นี่มีบทสนทนานะว่า school bag ของเราเนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ เฮ้ย นี่มือใครอีกแล้ว <laughs> มือน้ำเอง โอ้น้ำเลยน้ำเรียนอยู่นะใช่ไหมสอเสือดาขนองหอหีบใส่ผ้าเราจุฬาดาเจ๋เด็กกันเจ๋เลยไอ้เจ๋อยู่นี่ฮะ ไปแล้ว